สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันเอ่ย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเข้าบทเรียนกันเลยไป โอเค วันนี้เราจะเรียนเรื่องจำนวนนับ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย จนถึง หนึ่งพัน นะทุกคน แต่ว่าไม่เกิน หนึ่งพัน โอเค รูปแรกที่เราเห็นคือรูปสี่เหลี่ยมที่วางซ้อนกันเป็นแผ่นหนึ่ง ในหนึ่งแผ่นในคาบที่แล้วที่เราเรียนไปมีเท่าไหร่นะ อ่า มีหนึ่งร้อย และเราสามารถเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ยังไงเอ่ย ก็เขียนหนึ่งร้อย หนึ่ง แล้วก็ศูนย์สองตัว ตัวเลขไทย หนึ่ง แล้วก็ศูนย์สองตัวเหมือนกัน ตัวหนังสือเขียนไว้ตัวหนังสือนะ เลขหนึ่ง ตัวหนังสือหนึ่ง แล้วก็ร้อย เอามาต่อกัน แต่ว่าในหนึ่งแถว ดูนะ ในหนึ่งแถวต้องเป็นหนึ่งร้อยหมดเลยนะ ถ้ามีสองร้อยอยู่ในแถวแปลว่าผิด ดูดีๆนะ โอเค ต่อไปช่องที่สอง เราเห็นกี่แผ่นเอ่ย สองแผ่นก็แปลว่าต้องมี สองร้อย ถูกต้อง และตัวเลขฮินดู เขียนสองแล้วก็ศูนย์สองตัว ตัวเลขไทยก็เหมือนกันสองแล้วก็ศูนย์สองตัว ตัวหนังสือเขียนสองแล้วก็ร้อย อันนี้ง่ายนะ ยังทำได้อยู่ อ่ะ ต่อไป แถวที่สาม ลองมาดูสิ มีกี่แผ่นเอ่ย ลองนับดู หนึ่ง สอง สาม มีอยู่สามแผ่นก็แปลว่ามีกี่ร้อย มีสามร้อย ถูกต้อง เราสามารถเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ยังไงเอ่ย ก็มีเลขสามแล้วก็ศูนย์สองตัว ตัวเลขไทยก็เหมือนกันสามแล้วก็ศูนย์สองตัว ตัวหนังสือ ตัวแรกเราต้องเขียนอะไรก่อน ตัวเลขสามแล้วก็ด้านหลังเป็นร้อย ก็กลายเป็นสามร้อยนั่นเอง ต่อไปบรรทัดที่สี่ มีทั้งหมดกี่แผ่นลองนับดูซิ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ มีทั้งหมดสี่แผ่นก็หมายความว่ามีสี่ร้อย ตัวเลขฮินดูอาราบิกเราจะเขียนยังไงเอ่ย อ่า มีสี่แล้วก็ศูนย์ สองตัว ตัวเลขไทยเหมือนกันสี่แล้วก็ศูนย์ สองตัว ตัวหนังสือเราต้องมีสี่แล้วก็ร้อย เขียนให้ถูกนะ ในแต่ละแถวจะมีค่าเท่ากันหมดเลยนะ ห้ามเขียนค่า สองร้อย สามร้อย อยู่ในแถวเดียวกัน โอเค ต่อไป อ่ะ คราวนี้เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ เมื่อกี้สี่ร้อย คราวนี้เรามานับดูซิมีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ห้าแผ่น ก็แปลว่าต้องมี ห้าร้อย ตัวเลขฮินดูอาราบิกเราจะเขียนยังไง อ่า ต้องมีห้านำหน้าแล้วก็ศูนย์กี่ตัว ศูนย์ สองตัว ตัวเลขไทย ไทยก็เหมือนกัน ห้า แล้วก็ศูนย์ สองตัว ตัวหนังสือ ห้า ต้องนำก่อนแล้วก็ข้างหลังเป็น ร้อย อ่า ถูกต้อง อ่ะ ข้อต่อไป เมื่อกี้มีห้าและในหนึ่งแถว คราวนี้เพิ่มอีกหนึ่งเข้ามาจะเป็นหก ถ้ามีหกแผ่นก็หมายความว่ามีหกร้อย ตัวเลขฮินดูเราสามารถเขียนได้หกแล้วก็ศูนย์สองตัว ตัวเลขไทยเหมือนกัน และตัวหนังสือก็คือหกร้อยนั่นเอง ต่อไปช่องที่สามมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด มีเจ็ดแผ่นหมายความว่ามี เจ็ดร้อย ตัวเลขฮินดูอาราบิกเขียนว่าเจ็ดแล้วก็ศูนย์สองตัว ตัวเลขไทย เจ็ดแล้วก็ศูนย์สองตัว ตัวหนังสือมีเจ็ดแล้วก็ต้องมีร้อย ถูกต้อง บรรทัดที่สี่ อ่า เราเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ ดูดีๆ เมื่อกี้มีเจ็ดร้อย เพิ่มอีกหนึ่งมาเป็น แปด แสดงว่ามีทั้งหมด แปดร้อย ตัวเลขฮินดูอาราบิกเขียนเลขแปดแล้วก็ศูนย์สองตัว ตัวเลขไทยก็เหมือนกัน แปดแล้วก็ศูนย์สองตัว ตัวหนังสือก็คือแปดแล้วก็ร้อย เราต้องเช็คดูดีๆนะในแต่ละแถว ว่าเราเขียนค่าเท่ากันไหม ในหนึ่งแถวเผื่อบางคนอาจจะเขียนผิดมีเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย เขียนในแถวเดียวกันมันจะผิดนะ ดูดีๆ ทุกแถวต้องเท่ากัน หน้าต่อไป คราวนี้ลองมานับดูว่ามีเท่าไหร่ บรรทัดแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทั้งหมดมีเก้าแผ่น หมายความว่ามีเท่าไหร่เอ่ย เก้าร้อย เขียนตัวเลขได้ยังไง ต้องมีเก้าหนึ่งตัว และมีศูนย์กี่ตัวเอ่ย สองตัว ตัวเลขไทยก็เหมือนกันต้องมีเก้าและศูนย์สองตัว ตัวหนังสือ ตัวแรกต้องเป็นเก้า ข้างหลังต้องเป็นร้อย ก็คือเก้าร้อย อ่า บรรทัดสุดท้ายเรามานับดูพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีทั้งหมดสิบแผ่นนะ หนึ่งแผ่นคือหนึ่งร้อยทั้งหมดสิบแผ่นเป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็คือสิบร้อย และเวลาเราเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกเราจะเขียนยังไง เราไม่ต้องเขียนสิบร้อยนะ แต่เราจะเขียนเป็น หนึ่งพัน หนึ่งพันแทนนะ ดูดีๆนะ ตัวเลขไทยก็เหมือนกันเขียนเลขหนึ่งแล้วก็มีศูนย์สามตัว ตัวหนังสือ เขียนว่าหนึ่งแล้วก็พัน ตัวหนังสือเราจะไม่เขียนว่าสิบร้อยนะครับ เราจะเขียนว่าหนึ่งพัน โอเคนะ ดูดีๆนะ ทุกข้อจากหนึ่งร้อยถึงเก้าร้อยเราจะเขียนเหมือนด้านหน้าใช่ไหม เก้าร้อย อันนี้ก็เป็นเก้าร้อย แต่ถ้าสิบร้อย เราจะมาเปลี่ยนเป็นหนึ่งพัน โอเค เราจะมาดูคราวนี้ ข้อคิดนะ จำนวนหนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยเขียนเป็นตัวหนังสือได้เลยเอ่ย อ่า ถูกต้อง หนึ่งร้อยเหมือนกัน สองร้อย เราเขียนเป็นตัวหนังสือได้ยังไงเอ่ย สองร้อย อ่า เมื่อกี้อย่างที่พี่บอกใช่ไหม หนึ่งร้อยถึงเก้าร้อยเราจะเหมือนกันเลย แต่ว่าถ้าเป็นสิบร้อยเมื่อไหร่ ให้เปลี่ยนตัวหนังสือเป็นอะไร หนึ่งพัน ถูกต้อง อ่ะ ต่อไป แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดนะ ให้ทุกคนทำลงในสมุดนะ ไม่ใช่ในหนังสือนะครับ อ่า พี่จะยกตัวอย่าง อย่างแบบฝึกหัดแรก ให้เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทย ดูดีๆนะ ในหนึ่งแผ่นมีหนึ่งร้อยใช่ไหม กับสองแถว หนึ่งแถวมีหนึ่งร้อย หนึ่งแถวมีสิบ มีสองแถวแปลว่ามียี่สิบ แล้วมีอยู่สองก้อนเล็กๆ ก็คือก้อนละหนึ่ง ตัวเลขที่เราได้ก็คือ หนึ่งร้อย ยี่สิบสอง และเขียนเป็นตัวเลข ไทยคือ หนึ่งร้อย ยี่สิบ สอง นั่นเอง ให้เราเขียนคำตอบ ลงไปในสมุดนะ ให้เขียนโจทย์ก่อนแล้วก็เขียนคำตอบเลย ไม่ต้องวาดรูป อ่ะดูฝั่งขวา ฝั่งขวาก็เหมือนกัน ให้เราเขียนโจทย์แล้วก็ตอบลงไปเลย โอเคไหม อ่ะ ต่อไปการบ้าน ให้เราทำลงในหนังสือแบบฝึกหัดเลยนะ เราจะได้ไปหนังสืออยู่สองเล่มใช่ไหม ก็คือหนังสือเรียนแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัด ให้เราทำลงไปในแบบฝึกหัดนะ หน้าที่แปดและก็หน้าที่เก้า โอเคนะ เข้าใจพร้อมกันนะ อ่ะ โอเค อ่ะ เราก็เรียนไปหมดแล้วนะ คราวนี้ให้เราตั้งใจเรียน ตั้งใจทำการบ้าน แล้วเรามาเจอกันในคาบหน้านะ บ๊ายบาย